แม่ต่ายกับน้องปีใหม่นะคะ ที่เหลือเราก็เอาไว้ให้แม่แป้งกับพี่เดือนนะคะ คุณพ่อก็ได้เคลื่อนรถออกไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ จ้ากันเร็ว จ้าสวยเร็ว จ้าเร็ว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  อยู่กับเราช่องพังปีใหม่นะคะ ก่อนจะดูคลิปขอหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์นะคะ หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะคะ ส่วนและเบิ่งมือนี้ค่ะพี่ๆเขาพากันทำความสะอาดซอยพอ เก็บขยะแม่ตาย เก็บขยะเสร็จ พ่อกับแม่ก็จะได้ไปตัดหญ้านะคะ ตัดหญ้ามาให้แม่แป้งกับพี่เดือนด้วยวันนี้ เมื่อวานได้ข่าวว่าคุณตากับคุณยายไปตัด คุณตากับคุณยายเกือบเป็นลมกลางป่านะคะ วันนี้เราก็เลยว่าจะไปตัดมาให้ค่ะ ตัดคือไปตัดหญ้าของเราเองนะคะ มาให้พี่เดือนกับแม่แป้งด้วย อ้าวเด็กๆ ลูกบักตูมล้นล่ะนี่ แม่ก็จะตอนเช้านี้แม่ก็จะเป็นแผนกทำกับข้าวนะคะ ทำกับข้าวไว้ให้เด็กๆก่อน เด็กๆก็จะช่วยพ่อ เก็บขยะอย่างนี้แหละค่ะ ทุกวัน ละมาเก็บอันนี้ก่อนนี่ ของตาอันปีใหม่นี่เร็วๆเร็วๆช่วยกันทั้งพี่อ้อมพี่โอ๊ตน้องเต้นะคะ แล้วก็คุณพ่อนะคะ ตอนนี้คุณพ่อก็อาการดีขึ้นแล้ว เมื่อวานก็ดีขึ้นแล้วนะคะ เมื่อวานเริ่มเริ่มดีตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ อาการป่วยของคุณพ่อ อยู่ในปุงกีอืมย่างดูลายจนสูอันนี้เลยนี่ส่วนแม่ต่ายเราเอาออกจากตรงนี้นะคะ เอาไปผูกไว้ ตอนตอนกลางคืนเราก็จะย้ายที่นะคะ ย้ายที่ผูก โอ้ยพนักงานเก็บขี้สางเฮาคือสาแต่เนาะเร็วๆนะเป็นอย่างลูกปีใหม่สิย่างแตก เก็บ เนี่ยพี่ปีบอกโอ้นี่ตีคนสิมาเก็บ <laughs> เออเอาไปเลยเข้าไป ปีใหม่ดมซื่อๆดอกปีใหม่มักดม ไม่อย่าเฮ็ดพี่ให้พี่เก็บขี้ให้ออกมาไม่ไม่ไม่จ้า โอ้ยหอมแนวสันข้ามาเก็บอึ สีซอยพี่ตีนั่นมาพี่มาพี่ลูกมาพี่ไม่ไม่ไม่มาพี่มากล้วยนะแม่เร็ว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  มากล้วยเร็วเร็ว หอมอย่างเดียวสิหอมอย่างเดียวขอบคุณพี่เป๋ที่พี่เป๋มาเก็บให้ <laughs> บ่เหลียวพอเขา <laughs> พี่ปีดมดีโพดเขาว่า แตก ไปบัดนี้เอาเอาตรงมือให้พ่อแล้วก็ไป ร่วมด้วยช่วยกัน คนละไม้คนละมือนะคะแล้วก็เสร็จเร็ว เดี๋ยวเราจะไปตัดหญ้ากันนะคะเสร็จจากนี่นะคะเดี๋ยวเราไปติดตามกันที่สวนหญ้าต่อเลยนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็ได้มาถึงสวนแล้วนะคะมาตัดหญ้าใส่รถ สวนสวนเราเองนะคะสวนน้องปีใหม่นะคะ เรามาตัดไปให้แม่แป้งกับพี่เดือนกินด้วยนะคะ สงสารตากับยาย เมื่อวานจะเป็นลมอยู่ในป่าหญ้า เมื่อวานเราก็ไม่ได้ไป ช่วยตัดนะคะเพราะว่าพ่อเสียมก็กำลังหายดีวันนี้ก็ หายเต็มที่แล้วค่ะเต็มที่ยังพ่อ โอเคยังร่างกาย
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับดีครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ก็ เริ่มหายแล้วครับแข็งแรงแล้วครับ
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ
อาศัยกันที่แหละครับย่ำยากย่ำง่ายครับพอดีเจ้าก็ ตัวนี้ก็ พอเลื่อนไปงานจ้างก็ ย่ำ ย่ำพวกปีใหม่มีธุระมีหยังก็อาศัยกันนี่แหละครับเจ้าช้างเราเป็นความอบอุ่นนะกันครับมีความรัก อาศัยซึ่งกันและกันนะครับ
อันนี้แม่ตัดตัดกองไว้แล้วค่ะยังไม่ได้ยกขึ้นนะคะ เราก็
ย่ำบ้างย่ำง่ายก็ช่วยกันนี่แหละครับเจ้าช้าง
ถอยรถมาใส่เลยนะคะ คือตัดเสร็จเราก็จะล่อนล่อน ล่อนเสร็จเราก็ถึงจะได้กลับบ้านเอาหญ้าไปให้แม่แป้งกับพี่เดือนนะคะ เราก็จะเอาไปลงให้ น้องปีใหม่กับแม่ต่ายก่อนนะคะ ตัด ไว้ให้คุณตากับคุณยาย เราชาวช้างร่วมด้วยช่วยกันค่ะมีอะไรก็ช่วยกันนะคะ เราไม่หวังผลตอบแทนนะคะเป็นน้ำใจของเรา อยู่ด้วยกันก็ต้องช่วยเหลือกันค่ะ
เวลามีธุระก็อาศัยกันนี่แหละครับ ชาวช้างมีความอบอุ่น
พึ่งพาอาศัยกันค่ะ
รักกันเลย หมู่บ้านช้างมีความอบอุ่น ที่สุดในโลกครับ
เดี๋ยวคุณแม่ขอตัวไปตัดหญ้าก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไปติดตามกันต่อที่บ้านนะคะ เดี๋ยวตัดหญ้าใส่รถให้เต็มก่อนนะคะ แดดร้อนเดี๋ยวจะร้อนแดดนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามต่อกันค่ะตอนนี้ก็เต็มรถแล้วนะคะ ก็จะเอาไปให้น้องๆช้างกันนะคะแบ่งไปให้ แม่ต่ายกับน้องปีใหม่นะคะที่เหลือเราก็เอาไว้ให้แม่แป้งกับพี่เดือนนะคะ คุณพ่อก็ได้เคลื่อนรถออกไปแล้วนะคะ ไปค่ะเราเอาหญ้าไปให้ ปีใหม่ แม่ต่าย พี่เดือนแล้วก็แม่แป้งกันค่ะ โอ้ยไปตายอยากหัวแต่พี่น้องเข็นหญ้ามาหอดบ้านแล้วกำลังเสียวมาลงให้แม่ตายหญ้าลงรถหมดเลย <laughs> สิได้ขนขึ้นขึ้นได้บัดนี้ โอ้ ขนขึ้นขนลงอยู่นี่ล่ะสามรอบบ่ฮู้แล้วง่ายดอกนี้ ตอนนี้เราก็ได้เอาหญ้ามาให้แม่แป้งกับพี่เดือนแล้วนะคะ เอาใส่รถไว้เลยนะคะเอาไว้ในร่มให้เลย กลัวหญ้าจะเหี่ยวก่อนเหลืองก่อน แต่แม่แป้ง เออยืนโยกอยู่ค่ะ ดีใจบ่ค่ะตัดหญ้ามาให้แล้วค่ะคุณตาไปทางใดบุนี่หายคนบ่เห็นคนอยู่ แม่แป้งสบายดีนะคะ พี่เดือนก็ สบายดีค่ะแต่ว่าขยะเต็มเลยไม่มีคนเข้าเก็บได้เปิดน้ำใส่นั่งเปิดน้ำไปยั่ง ให้คุณพ่อเปิดน้ำใส่ ถังไว้ให้นะคะนี่ใส่บ่อไว้ให้เวลาเขาร้อนเขาก็จะได้เล่น แต่คุณพ่อคิดแผนออกค่ะว่าเย็นนี้จะเอาแม่ต่ายมา หลอกล่อพี่เดือนเพื่อที่จะเก็บขยะออกให้นะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ เย็นนี้จะลองเอาแม่ต่ายมาหาพี่เดือนดูให้มา อยู่กับพี่เดือนเพื่อที่คุณพ่อจะได้เข้าเก็บขยะนะคะ จะได้เอาขยะออกมาให้นะคะ เยอะมาก สงสารเขาค่ะมันแฉะเพราะว่าน้ำเขาก็เล่น ตรงนี้เลย กินตรงนี้เลย เนี่ยยืนโยกอยู่ ทั้งแม่ทั้งลูกค่ะยืนโยก โยกเก่งโพด ตอนนี้ร่มยังมาไม่ถึงนะคะช่วง สายๆหน่อย สามสี่โมงร่มก็จะมาถึงนะคะนี่ แต่ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าพี่เดือนมีน้ำเล่นอยู่นะคะ อืม แป้งของเรา คิดฮอดน้องดาวบ่ แป้ง คิดฮอดดาวบ่ คิดฮอดลูกชายหล่าบ่ อะ แล้วแม่สิเก็บ อันนี้ให้ขี้ให้ เดี๋ยวเราจะเก็บ เก็บมูลแม่แป้งก่อนนะคะ จะเละจะเละ บ้าน แม่แป้งเขาได้ทุกคนค่ะบ่เป็นหยังค่ะเดี๋ยว เก็บมูลให้แม่แป้งก่อน โอ้ย บ้านนี้เขาใส่เขาใส่จังสี่ค่ะนี่เขาไม่ได้ใส่ปุ๋งกี้ เขาใช้ที่ตักขยะเลยค่ะ เก็บมูลออกก่อน เดี๋ยวจะแตกเดี๋ยวจะแตก โยกเฮ็ดหยังแถบ่เมื่อยติหึ ฮะบ่ละขาบอ้อยแล้วก็โยก <laughs> ดีใจบ่เดี๋ยวพอจังน้อยพอเลื่อนก็มาดอก อีกบ่นาน เดี๋ยวน้องดาวก็ได้มาแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาขยะมาทิ้งก่อนนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะเอารถไถดันมาไว้ตรงนี้ แล้วก็เผา อีกกองหนึ่งมาท่านแล้ว ตาไปใส่เนาะ กลับบ้านบ่บ่เห็นเลย แซ่บคักกินอ้อย จ้าได้หยังกินยายอยู่ตัวนี้ รถเข็นหญ้าเข็นมาดีๆแล้วว่าไปดำอยู่เฮียนหมดตัวนี้แหม ต้องได้ยกขึ้นใหม่อีก โอ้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  มันมาพอเสมกับแม่สมมันบ่หญ้ามันเลยลงรถหมดเลย บ่อัน จงไว้พ่อสิน ในแบ่งออกไว้ให้แม่ต่ายกับน้องปีใหม่แล้วก็เลยได้เอามาให้พี่เดือนกับแม่แป้งนี่ล่ะค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ช่องพังปีใหม่ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณโครงการโคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์นะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณ น้องเสือน้องสิงห์ที่ทำให้เรามีช่องในวันนี้ได้ให้มีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนได้รู้จักนะคะ ได้ชมความน่ารักของน้องๆช้างนะคะ ค่ะที่ขาดไม่ได้ก็แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านแฟนคลับทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ ช่วยเป็นกำลังใจให้เราตลอดมานะคะ ทั้งผู้อยู่เบื้องหน้าและก็เบื้องหลังนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ